สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดนะครับช่องแนวทางการหาเลขดับ คัดเลขเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหน่วยล่างสูตรที่1นะครับ10ล่างหน่วยล่างบวก1คงที่นะครับ10ล่างหน่วยล่างบวก1คงที่นะครับก็10ล่างหน่วยล่างบวก1นะครับ16พฤษภา63เป็นตัวตั้งนะครับผม2 2เป็น4บวก1เป็น5นะครับออก24นะครับผม เลขดับของเรา5เลข ท้ายนะครับเลขหน่วยนะครับได้4นะครับของ1มิถุนายนนะครับผม16มิถุนาครับผม24นะครับ24นะครับเป็น6บวก1เป็น7นะครับ ให้7เป็นเลขดับนะครับให้7เป็นเลขดับแล้วก็ออก64นะครับหน่วย4นะครับผมแล้วก็ดับเลข7นะครับในส่วนของ16มิถุนายนนะครับผม1กรกฎานะครับ640บวก1เป็น1นะครับผมให้1เป็นเลขดับนะครับออก83หลักหน่วยเป็นเลข3นะครับเลขดับเป็นเลข1นะครับผม1กรกฎาคมผ่านไป16กรกฎาคมครับผม16กรกฎาคม83เป็น1นะครับบวก1เป็น12นะครับ83เป็น1บวก1เป็น12ให้2เป็นเลขดับออก53เลขท้ายนะครับผมเลขหน่วยนะครับ3นะครับเลขดับเป็นเลข2ครับผม16กรกฎาคม1สิงหาครับผม1สิงหานะครับผม53นะครับผม8บวก1เป็น9นะครับผม53นะครับได้9เป็นเลขดับนะครับออก92หน่วยเป็น2นะครับผม เลขดับเป็นเลข9นะครับ1สิงหา16สิงหานะครับ9 2 11บวก1เป็น2นะครับผม เป็น12ให้2เป็นเลขดับไปเลยนะครับออก88หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข2ครับผมในส่วนของ16สิงหา1กันยามาเลยครับผม1กันยา88นะครับ88 6บวก1เป็น7นะครับผมให้1ให้7เป็นเลขดับนะครับออก98หลักหน่วยเป็นเลข8เลขดับเป็นเลข7ครับ แล้วก็16กันยาครับผม16กันยานะครับก็90บวก8นะครับก็เป็น18ได้8นะครับ เลขดับเป็นเลข8ออก57หลักหน่วยเป็นเลข7นะครับผมเลขดับเป็นเลข8นะครับ16กันยา1ตุลาครับผม5 7 12บวก1เป็น13นะครับเนี่ย5 7 12นะครับบวก1เป็น13ให้3เป็นเลขดับนะครับ ออก59นะครับผมหลักหน่วยเป็นเลข9เลขดับเป็นเลข3นะครับ1ตุลานะครับ16ตุลาครับผม เนี่ยครับ9บวก1ก็คือ10นะครับบวก5ก็เป็น15นะครับผมใส่5ไปเลยครับเลขดับนะครับผมออก38หลักหน่วยเป็นเลข8นะครับเลขดับเป็นเลข5นะครับ16ตุลานะครับผม1พฤศจิครับผม1พฤศจิ38เป็น1ครับบวก1เป็น12นะครับผม ให้2เป็นเลขดับนะครับก็ออก40หลักหน่วยเป็นเลข0เลขดับเป็นเลข2นะครับ1พฤศจินะครับผม และก็16พฤศจินะครับ40นะครับบวก1นะครับเป็น5นะครับผม ให้5เป็นเลขดับนะครับก็ออก46นะครับหลักหน่วยเป็นเลข6เลขดับเป็นเลข5ครับผม และก็1ธันวา63นะครับผม10หน่วย1นะครับผม10หน่วย1ครับผม อันนี้ก็460บวก1เป็น1นะครับ ให้1เป็นเลขดับงวดประจำวันที่1ธันวา63หน่วยล่างครั้งที่1นะครับผมก็คือสูตรที่1นะครับหน่วยล่างครั้งที่1ได้1เป็นเลขดับในส่วนของหน่วยล่างนะครับผม เป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดในการทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับผมอยากรู้เลขดับดูที่ช่องเลขดับหวยเด็ดนะครับผมก็ย้ำอีกครั้งเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ